อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ เรียน พี่ป้าน้าอา ตลอดจนน้องๆนักศึกษา ที่เคารพทุกท่าน EP นี้เป็น EP ที่ 5 หลังจากที่ผมได้ หยุด สักพักหนึ่งก็คืออาทิตย์ที่แล้ว เนื่องจากว่า กลุ่มฮามาส ได้โจมตี นิคม อิสราเอลที่อยู่รอบๆฉนวนกาซา นะซึ่งตายไปพันกว่าคนนะจาก พลเรือนแล้วก็ทหารของอิสราเอล แล้วก็ผมก็ต้องติดตามมาแหละนะเพราะว่าผมคิด แน่นอนผมวิเคราะห์แล้วว่าอิสราเอลต้อง เป็นการเอาคืนแน่นอน และแน่นอนเลย นะอิสราเอลก็หลังจากนั้นก็เอาคืนเลยโจมตีเลย ซึ่งทำให้ ชาวปาเลสไตน์ ที่เป็นมุสลิม นะ เสียชีวิตก็ หลายพันคน เจ็บก็หลายพันคน แล้วก็จนกระทั่งบัดนี้ เราดูในข่าวว่า ทหารอิสราเอลนั้น ได้ ล้อมฉนวนกาซาไว้แล้วเพียงแต่ว่า รอเวลายกธงเท่านั้นเองที่จะโจมตี นะการเตรียมความพร้อมของทหารนั้น ของกองกำลังอิสราเอลนั้นพร้อมแล้ว นะดังนั้นอย่างไรก็แล้วแต่ แม้ใคร ชนะใครแพ้แต่เราในฐานะที่เป็นมุสลิมเราก็ต้องขอดุอาจากอัลลอฮ์ ให้อัลลอฮ์นั้นให้เราะห์มัต แก่ผู้ที่ เป็นชูฮาดะห์แล้ว หรือ ได้ ถึงแก่ความตายไป แล้วให้อัลลอฮ์จง ให้ ชูฮาดะห์เหล่านั้นเข้าสวรรค์ และเราก็ขอดุอาให้ พวกที่ เจ็บ บาดเจ็บ จากกระสุนหรือจากระเบิดหรือจากอะไรก็แล้วแต่ ให้ หายจากการเจ็บปวด นะจากการบาดเจ็บโดยเร็ว นะ แค่นี้ครับ คือเมื่อก่อนเนี่ย ใน EP ที่ 4 นะครับ ผมได้พูดเรื่อง ใครคือโต๊ะกอดี นะ แล้วก็ใครคือมุฟตี แต่ที่ผมค้างไว้ก็คือตะกีมไง นะเพราะว่าการ ให้ฮุกกลมเนี่ย นะการให้ฮุกกลมตัดสินเนี่ย มันมีสามระดับ ในอิสลามเรา นะส่วนฮิสบะห์เนี่ย นะก็คือผู้ปฏิบัติเท่านั้นเองผู้ปฏิบัติแต่คนที่ ให้ความเห็น นะให้ความเห็นคนที่ชี้ ก็มีนะมีสามระดับ นั่นคือ หนึ่ง กาดี ข้าราชการตุลาการหรือ นะโต๊ะกอดีในภาษามาลายูเรา สอง ก็คือ มุฟตี นะมุฟตี หรือ จุฬาราชมนตรี นะสาม ตะกีม ในสามระดับนี่ เรารู้แล้วสองประเภท นั่นก็คือหนึ่ง อัลกาดี ก็คือออกฮุกกลม และ บังคับได้ ในฮุกกลมหรือในคำวินิจฉัยของกอดีนั่นนะของโต๊ะกอดีนั่นนะ สามารถที่จะบังคับได้ สอง มุฟตี ออกฮุกกลมเหมือนกัน แต่ ไม่สามารถที่จะบังคับ นะแก่ผู้ที่ ถามหรือ ฮุกกลมที่เขาออกมาเนี่ย ไม่สามารถที่จะใช้ในเชิงบังคับได้ เนี่ย แล้วทั้งสองประเภทนี่นะก็คือประเภทกอดีแล้วก็มุฟตีเนี่ย มาจากข้างบน เป็นคนแต่งตั้ง นะมาจากข้างบนก็คือมาจากใครมาจากผู้มีอำนาจ เป็นคนแต่งตั้ง นะเพราะว่าต้องใช้อำนาจทางการปกครอง นะ นั่นแหละสองอย่าง แล้วมาดูประเภทที่สามนั่นก็คือประเภทที่ในภาษา อิสลามเราเรียกว่าอัตตะกีม นะในภาษา ไทยเรียกว่า อนุญาโตตุลาการ อนุญาโตตุลาการ ซึ่งในกฎหมายไทยก็มี นะมีกฎหมายเฉพาะของอนุญาโตตุลาการ แต่ในที่นี้ นะผมเพียงแต่ว่าให้ท่านเข้าใจว่าอะไรคือความหมายอนุญาโตตุลาการตาม ชะรีอะห์เรา นะ ในชะรีอะห์เราเนี่ย เขาบอกว่าอนุญาโตตุลาการเนี่ย คือ ผมจะอ่านแบบอิสติละห์เลยแบบไปเร็วๆ ทวลียตุลคัศมัยนิฮากิมัน ยะฮกุมุบัยนะฮุมา อัตตะฮกีม ในอิสติลาห์ ในนิยามความหมายของกฎหมายนั่นน่ะ คืออะไร ทวลียตุลคัศมัยนี่ ก็คือคู่กรณี นะที่ ทะเลาะกันเนี่ย นะแต่งตั้ง ฮากิมัน คนผู้ชี้ขาด กรรมการ นะถ้าฟุตบอลเนี่ยนะเล่นฟุตบอลเนี่ย นะเขาเรียกว่าฮะกัมในภาษาอาหรับเรียกว่าฮะกัม นั่นก็คือกรรมการนะกรรมการชี้ขาด ถ้าชก นะบนเวที นะนักมวยอ่ะ ไอคนที่เป็นกรรมการบนเวทีนั่นนะในภาษาอาหรับเรียกว่าฮะกัม คือฮะกัมเนี่ย ได้รับการแต่งตั้งจากใครล่ะจากคัสมัยนไง จากผู้ที่แข่งขันกันหรือผู้ที่มีกรณีกันที่ทะเลาะกัน <laughs> แต่ถ้าการกีฬานี่เราไม่เรียกว่าทะเลาะกันนะผู้มีกรณีกันแข่งกัน ยะฮกุมุบัยนะฮุมา เพื่อให้การตัดสิน ระหว่างทั้งสอง นี่แหละตะฮกีม ก็คือตะฮกีมนี่มาจากคู่กรณีแต่งตั้ง ให้ คนคนหนึ่ง ซึ่งมีคุณสมบัติครบ ในการที่จะเป็น ฮากิม นะจะเป็นกรรมการ เพื่ออะไรล่ะ เพื่อ มี คำสั่ง หรือเพื่อวินิจฉัย สิ่งที่ทั้งสองฝ่ายนั้น มีปัญหา แล้วต้องมีคุณสมบัติยังไงล่ะ คุณสมบัติที่คนจะเป็นฮากิมหรือตะฮกีมเนี่ย คือจะต้องมีคุณสมบัติเหมือนกับโต๊ะกอดีนั่นแหละ นะอ้าวอย่างนี้ เมื่อก่อนเนี่ย นะท่านได้ เข้าใจแล้ว ว่า โต๊ะกอดี ชี้ขาด แล้วก็สามารถที่จะบังคับได้ ในสิ่งที่เขา ชี้ขาด นี่โต๊ะกอดี สองมุฟตี ชี้ขาด แต่ว่าไม่สามารถที่จะบังคับได้ในสิ่งที่เขาชี้ขาด สามตะกีม ตะกีมเนี่ย ทั้งสองฝ่ายที่มีกรณีกันที่มีปัญหากันแต่งตั้งคนคนหนึ่งเนี่ยเพื่อชี้ขาด เพราะฉะนั้น เราดูตรงนี้นะก็คือ กอดีกับมุฟตีเนี่ย มาจากข้างบน คือมาจากผู้มีอำนาจ มาจากคนที่มีอำนาจแต่งตั้งให้ ระหว่าง กอดีกับมุฟตี ต้องมาจากข้างบนก็คือผู้มีอำนาจนะณปัจจุบันก็คือพระมหากษัตริย์ถ้าในประเทศไทยนะโปรดเกล้า นะเพราะเหตุนี้แหละนะไม่ว่าจะเป็น โต๊ะกอดีดะโต๊ะยุติธรรม หรือมุฟตีหรือจุฬาราชมนตรี นะก็ต้องได้รับการโปรดเกล้าจากในหลวงทั้งนั้น นะแล้วในหลวงก็ประกาศ สมมติว่าจุฬานี่ ทั้งประเทศ นะทั้งประเทศเลยมีอำนาจวินิจฉัย ทั่วประเทศเลยแต่ โต๊ะกอดีเนี่ย จะเป็นแต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัดทุกจังหวัดเหมือนผมแต่ก่อนเนี่ย นะผมมีอำนาจวินิจฉัยในจังหวัดของผม นะก็คือ ในจังหวัดปัตตานีเท่านั้นเอง แต่จังหวัดยะลาอ้าวจะมีโต๊ะกอดีคนอื่น นะเพราะทำไมล่ะเพราะว่าการโปรดเกล้านั้นโปรดเกล้าให้เป็น ดะโต๊ะยุติธรรมประจำศาลจังหวัดปัตตานีจังหวัดปัตตานี อย่างเช่นปัจจุบันนี้มีเบตง นะเบตงก็คือดะโต๊ะของเบตงมีอำนาจแค่เบตงอ่ะ นะอำนาจของเบตงอ่ะ เท่านั้นเอง ก็คือ ในทุกๆพระบรมราชโองการนั้นจะกำหนดไว้เลยว่า มีอำนาจ ขนาดไหนเท่าไหร่ นะเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่นั่นนะแล้วแต่จะตั้งยังไง นะแต่ว่าต้องมาจากข้างบน นะมาจาก ผู้มีอำนาจก็คือพระมหากษัตริย์ นะ ส่วน ตะกีม ก็มาจากใครๆก็ได้ทั้งสองคน นะสมมติว่ามีปัญหาอะไรล่ะสมมติว่าสามี ผู้หญิงกับผู้ชายสมมติอย่างนี้ นะผู้หญิงกับผู้ชาย ในการสมรสนี่ นะผู้หญิงต้องมีวลีใช่ไหม แต่ว่าวลีไม่มีโต๊ะกอดีก็ไม่มีจะทำยังไง เขาก็ ไปหาคนคนหนึ่งที่ว่าดูคนนี้ สมฐานะเว้ย นะมีความรู้พอสมควรทั้งสองคนเนี่ยทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ย ตั้งคนคนหนึ่งให้เป็นวลี ตะกีมไปเลย ได้เหมือนกัน แล้ว ถ้าสมมติว่าเรื่องอื่นเนี่ยนะในสมัยนี้เราได้ยินเคยได้ยินนั่นแหละนะอนุญาโตตุลาการเนี่ยนะเหมือนที่ว่า มีปัญหาระดับประเทศอะเรื่องเหมืองอะไรเนี่ยใช่ไหมก็ตั้งอนุญาโตตุลาการเหมือนกันนะในภาษาไทยเรียกว่าอนุญาโตตุลาการตะกีมก็คือมาจากทั้งสองฝ่าย นะเหมือน เรื่องเหมืองแร่ นะที่รัฐบาลไทย มีเป็นกรณีกับบริษัทของออสเตรเลียรู้สึกนะ ก็ ทั้งสองฝ่ายนี่ตั้ง อนุญาโตตุลาการ นะแล้วก็อนุญาโตตุลาการก็ สอบสวนนะไต่สวนอะไรยังไงสุดท้ายก็ออกมาตัดสินทั้งสองฝ่ายต้องยึด นะทั้งสองฝ่าย ต้องเชื่อฟังจากการ ตัดสินของอนุญาโตตุลาการแต่อัตตะกีมเนี่ย ยังไม่ถึงศาล คือ ก่อนที่จะถึงศาลไงไม่ถึงศาล เนี่ย เรามาดูว่าคนที่มีคุณสมบัติ นะคนที่มีคุณสมบัติ โต๊ะกอดีนั่นคืออะไร เนื้อชารัตที่จะเป็นโต๊ะกอดีนะที่จะเป็นกอดีนั่นน่ะมีเท่าไหร่ ในมัซฮับชาฟีอีนะครับ ได้นับไว้ว่า คนที่จะเป็นโต๊ะกอดีนั่นน่ะ ต้องมีเงื่อนไขหรือชารัตจำนวนทั้งหมด10ชารัต นะ10อย่าง นะ อะไรล่ะผมจะ นับเลย1อัลอิสลามแน่นอนล่ะครับต้องอิสลามเพราะว่าเราจะใช้ฮุกุมชาเราะห์ในการที่จะ ตัดสิน นี่ผมพูดถึงก่อนนะไอ้นี่คือในความหมายเนี่ยคือโต๊ะกอดีไม่ใช่โต๊ะกอดีทั่วไปนะก็คือโต๊ะกอดีชะรีแล้วนี่นะโต๊ะกอดีชะรีนะไม่ใช่โต๊ะกอดีทั่วไปนะ เพราะว่าถ้าไปโต๊ะกอดีทั่วไปนี่ในประเทศไทยเรานี่เขาไม่ใช้กฎหมายชะรีอะห์ นะแต่ผมในความหมายของคำว่าโต๊ะกอดีก็คือโต๊ะกอดีที่ใช้ฮุกุมชาเราะห์ในการตัดสินนะเพราะฉะนั้นคนที่จะ ใช้ฮุกุมชาเราะห์ในการตัดสินเนี่ย ทางชาเราะห์เราได้กำหนดว่าคนที่จะเป็นโต๊ะกอดีนี่มีเงื่อนไขทั้งหมด10อย่าง นะหนึ่งก็คืออัลอิสลามต้องอิสลามต้องเป็นมุสลิมเท่านั้น นะสอง อัลฮุรริยะห์ เป็นไทย มีเอกราชเป็นไทยแล้วในสมัยนี้ไม่มีแล้วนะคนที่เป็นทาสไม่มี นะเนี่ย ไอ้ตรงนี้เนี่ยเสมือนกับว่า ชารัตเนี่ย นะอุลามะได้เขียน นะอุลามะชาฟีอีนี่ได้เขียนเนี่ยในขณะที่ตอนนั้นนี่ยังมีทาสอยู่ นะแต่ปัจจุบันนี้แน่นอนนั่นแหละ <laughs> ไม่มีแล้ว โอเค อัซซุกูเราะห์ก็คือเป็นผู้ชาย นะเป็นผู้ชาย ปกตินี่เป็นผู้ชายแต่ นะอุลามะก็มีเหตุยกเว้นในกรณีที่ว่าจำเป็นจริงๆ นะใน เรื่องที่ว่าจำเป็นจริงๆที่จะต้องมีผู้หญิงคือผู้หญิงเป็นโต๊ะกอดีจึงจะ ถูกต้องที่สุด นะ ก็ อาจจะมีการยกเว้นให้ผู้หญิงเป็นโต๊ะกอดีก็ได้ นะอย่างเช่นที่มาเลเซีย นะเมื่อ4 5 6 ปีที่แล้ว7 ปีที่แล้ว เราไปอบรมนะคณะดาโต๊ะทั้งหมดเนี่ย ไปอบรมที่มาเลเซีย ที่ศาลชาริอะห์ของมาเลเซียแล้วเราไปที่ศาลสูงชาริอะห์ของมาเลเซียที่ปุตรายายานะมีโต๊ะกอดีผู้หญิง คนหนึ่งแล้วเราก็ถามเราถามประธาน ศาลชาริอะห์ของมาเลเซียคือใหญ่สุดอะเบอร์หนึ่งของมาเลเซียเนี่ย เราถามว่าเอาทำไมมีโต๊ะกอดีผู้หญิงด้วยอ้าวเขาบอกว่าจำเป็น ในกรณีจำเป็นเพราะฉะนั้นมีคนเดียวแต่เคสที่ว่าแบบจำเป็นจริงๆที่จะต้องใช้ผู้หญิงนี่มันไม่เยอะไง ดูสิไอ้ในศาลสูงของมาเลเซียมีคนเดียวนะเพราะฉะนั้นจำเป็นแต่ถ้าหลักการทั่วไปนี่ต้องเป็นผู้ชาย โอเคสี่อัตตะคลีฟต้องมุกัลลัฟ แน่นอนแล้วครับ <laughs> ต้องมุกัลลัฟแหละ วะลอาดาละ ต้องยุติธรรม คนที่จะเป็นโต๊ะกอดีเนี่ย ต้องมีคุณสมบัติ ที่ ให้ความเป็นธรรมอยู่ในใจอยู่แล้ว นะคนที่ ชอบเข้าข้างเนี่ยจะเป็นโต๊ะกอดีไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นสีปัตของที่จะเป็นโต๊ะกอดีนี่ต้องมีจิตใจที่ความเป็นธรรม นะที่เป็นธรรม มีความยุติธรรมอยู่ในใจ วัลบาซอรุแล้วก็เห็นก็คือไม่ตาบอด <laughs> ไม่ตาบอดแน่นอนแล้วครับนะโต๊ะกอดีถ้าตาบอดจะทำยังไงคือตาบอดนี่สองข้างนะไม่ใช่ข้างเดียวนะ <laughs> โอเค วัสมอุ แล้วก็สามารถที่จะฟังได้ นะฟังได้ก็คือฟังรู้ภาษานั่นแหละ นะ นี่ผมเดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องปัญหา นะ คือภาษาในการรับฟัง นะในการรับฟัง ฟังได้เข้าใจ วันนตะกูแล้วก็สามารถพูดได้ อะนะคนที่ว่า พูดไม่ได้ ฮะ จะเป็นได้ไงจะบอกฮุกกลมก็ไม่ได้ อะนะแต่ว่านั่นแหละคือความหมายเดิมก็คือการฟังแล้วก็การพูดได้เนี่ยไอ้นี่เป็นเรื่องปกติ ใช่ไหมแต่ มันจะมีปัญหา เพราะว่าถ้าเราดูในประวัติศาสตร์ของเรานี่ การที่เป็นโต๊ะโกดีนี่นะ ตอนที่อยู่กับเจ้าเมืองนั่นไม่เป็นไรเลย ในการไต่สวนคดีในการตัดสินคดีในการเขียนเป็นภาษามาลายูครับนะเพราะว่าคนที่นี่พูดมาลายูแต่พอทางการไทยเรียกโต๊ะกอฎีมาอยู่ที่ศาลน่ะที่ศาลจังหวัดอ่ะแล้วตามหลักการของประเทศไทยอ่ะตามกฎหมายไทยอ่ะตามธรรมนูญศาลยุติธรรมอ่ะของไทยเขาบอกว่าในการไต่สวนคดีหรือพิจารณาคดีนี่หรือตัดสินคดีเนี่ยต้องเป็นภาษาไทยนี่แหละปัญหาต้องเป็นภาษาไทยอะครับนะแล้วคนสมัยก่อนเนี่ยที่เรียนก็เรียนไทยก็น่าจะไม่ได้เรียนนะเพราะว่าถ้ารุ่นหลังๆนี่หรอกที่พูดไทยนะรุ่นผมรุ่นก่อนผมนิดนึงโอเคแต่ว่าถ้ารุ่นก่อนนู่นเขาไม่เรียนไทยนะอาจจะเข้าใจนิดๆหน่อยๆแต่มันไม่พอเพราะว่าเราต้องพิจารณาเพราะฉะนั้นมีปัญหาขึ้นมาเดี๋ยวไอ้ปัญหาที่ว่าที่เกิดขึ้นเนี่ยผมจะเล่าต่อไปใน EP ต่อไปนี่ครับแล้วก็อัลอิจติฮาดนะเงื่อนไขที่9ก็คืออัลอิจติฮาดคือสามารถที่จะวินิจฉัยได้ไตร่ตรองได้อิจติฮาดก็คือไตร่ตรองนะวินิจฉัยหานะไม่ใช่ว่าโอ้ไม่มีกฎไม่มีความรู้เลยไม่ได้ก็คือต้องมีความรู้แล้วก็สามารถที่จะอิจติฮาดเองได้คือพิจารณาเองนี่หนึ่งแล้วก็ข้อที่10นี่สำคัญเลยนะอะไรครับเขาบอกว่าอัลกิฟายะตุลลาอิกะฮ์บิลอิจติฮาดสมควรมีความสามารถนะมีความสามารถพอที่จะอิจติฮาดเอ๊ะมันยังไงอะในภาษาอาหรับเองมันก็ไม่ชัดนะแต่ว่าเขาตัฟซีรเขาอธิบายบอกว่าอัลกิฟายะตุลลาอิกะฮ์บิลอิจติฮาดนั่นคือวะฟัสรบะอฎุลอุลามาอิมินัชชาฟิอียะติกะลิมะตุลกิฟายะติฟิลกฎาบิมะนะอัลกุดเราะห์على تنفيذ الحق لنفسه أن يكون شجاعا ولديه القدرة والحزم على تنفيذ ما حكم به นี่เลยครับ ความหมายบอกว่ามีความสามารถอะกิฟายะห์นี่มันยังไงล่ะ นะ ก็บอกว่าอุลามะชาฟีอีเนี่ย นะได้อธิบายคำว่าอัลกิฟายะห์ ในทางการตัดสินในทางกอฎอนี่นะในทางตุลาการเนี่ย หมายความว่า บิมะอนัลกุดเราะห์ หมายความว่ามีความสามารถ นะ อะลาตัมฟีซิลฮักกี ในการดำเนินการบังคับ เพื่อที่จะให้สิทธิ์ ลินัฟซิฮิ นะเขานี่สามารถที่จะ ดำเนินการ คำตัดสินของเขาเนี่ยเพื่อที่จะให้สิทธิ์ ยังไงอ่ะ ก็คือ เรา มีความกล้าหาญอายะกูนะชุจาอัน เขามีความกล้าหาญ วะละดัยฮิลกุดเราะห์ และเขามีความสามารถ วัลฮะซมและมุ่งมั่น อะลาตัมฟีซิมาฮะกะมะบิฮิ ในการดำเนินการบังคับ ในสิ่งที่เขาได้ตัดสิน ไป มันยังไงครับ ก็คือพูดง่ายๆก็คือ คนที่จะเป็นโต๊ะกอฎีนั่นน่ะต้องมีความกล้าหาญ ในการที่จะวินิจฉัย ไม่ใช่ว่ากลัว เดี๋ยวจะตัดสินอย่างนี้เดี๋ยวมันเขกหัวผมอะ เดี๋ยวมันยิงผมอะไอ้นี่มันไม่กล้าขี้ขลาด นะคนที่จะเป็นโต๊ะกอฎีนี่คนที่ขี้ขลาดเป็นไม่ได้ นะเพราะว่า แน่นอนเหรอครับ เวลาเราตัดสินนี่ ถ้าคนชนะนี่ดีใจ แต่ถ้าคนแพ้นี่ มันแค้นใจ แม้เราเนี่ยเวลาเราตัดสินเนี่ย เราไม่ได้เข้าข้างใครเราดูตามพยานหลักฐาน นะตามข้อเท็จจริง แต่ว่าแน่นอนแหละครับ คนแพ้นี่ มันก็อ้างว่าเข้าข้างอยู่นั่นแหละ นะ มันบอกว่าเดี๋ยวคอยดูเพราะฉะนั้นถ้าเรางูงูปลาปลาหรือกลัวกลัวเนี่ย เราไม่ต้องเป็นดีกว่าเพราะว่าไม่ครบชารัต เพราะฉะนั้นการที่โต๊ะกอฎีนี่ นะจะพกอาวุธก็ไม่มีปัญหา ไม่แปลก นะแต่บางคนนี่ไม่เข้าใจ นะบอกว่าเฮ้ยอะไรวะเป็นโต๊ะกอฎีก็พกอาวุธบางคน มันก็ต้องพกสิครับ นะเพราะว่าการที่เราได้ตัดสินไปเนี่ย นะคนชนะชอบใจ นะแต่คนแพ้แค้น นะทั้งที่ว่าโต๊ะกอดีนี่เวลาตัดสินนี่ไม่ได้เข้าข้าง แต่คนที่แพ้เนี่ยโอ้มันแค้นนั่นแหละ นะเพราะว่าเขาแพ้เขาไม่ได้อะไรเงินก็หมดอะไรหมด แค้น นะมันก็อาจจะโกรธเราโต๊ะกอดีเพราะฉะนั้นเขาบอกว่า ถ้าคนจะเป็นโต๊ะกอดีนั่นนะชารัตหนึ่งหรือเงื่อนไขหนึ่งต้องกล้าหาญในสิ่งที่ถูกต้อง นะเพราะว่า จุดมุ่งหมายในการมีโต๊ะกอดีก็คือ การแก้ปัญหา นะหรือ ให้ สิทธิ์ แก่ ผู้ที่ ไม่ได้สิทธิ์หรือผู้ที่ถูกรังแก นะโอเคครับในอนาคต นะใน EP 6 ผมก็จะเล่าว่าทำไม นะมีปัญหายังไงเหมือนที่ผมเกริ่นเมื่อกี้ว่า เกิดปัญหาในการตั้งโต๊ะกอดีแล้วนะหลังจากที่ว่าโต๊ะกอดีนี่มาอยู่ที่ศาล นะแล้วก็โต๊ะกอดีนั้นนะมีปัญหาอะไรที่จะต้องตั้งเพิ่มนะตั้งว่าเอาคนนู้นคนนี้หลายคนในแต่ละจังหวัดนี่เป็น20เลยเพราะอะไร นะเพราะอะไรผมก็จะได้บอกขอให้ ติดตามใน EP ที่ 6 นะครับท้ายนี้ผมขอจบด้วยคำว่าวะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์